สวัสดีทุกท่านครับ เรายังอยู่ที่ High End Snooker Club ครับ โอ้โห สถานที่อัครสถานที่เขาเรียกว่าใครๆก็ได้ยินชื่อแล้วแบบ ที่นี่คือเป็นการสร้างนักกีฬา ที่หลายคนติดตามครับ โดยเฉพาะสาวน้อยมหัศจรรย์ครับ มิ้งค์ สระบุรี เรื่องราวของเขากำลังเข้มข้นนะฮะ โดยเฉพาะ EP นี้อาจารย์ต่ายพิจิตรยังอยู่กับเราเหมือนเดิมครับ เชิญนะครับ
ครับก็ ที่ผ่านมานะก็คุยกันว่า ของน้องมิ้งค์เนี่ยจะเป็นนักกีฬาที่เล่นทั้งสมัครเล่นและอาชีพนะ
ค่ะ
ผสมผสาน
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักกีฬาชายเนี่ยพอได้ตั๋วเล่นอาชีพปุ๊บก็จะอาชีพเลย
อาชีพเลย
อาชีพเลย
รายการมันเยอะแต่
ใช่
ใช่
ของน้องมิ้งค์เนี่ยด้วยความว่า ของผู้หญิงเนี่ยรายการมันยังน้อยถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็มีกติกาว่าน้องมิ้งค์เนี่ยต้องได้แชมป์โลกหญิงก่อน และ ranking อะไรป่ะ
ต้องได้
การที่จะได้เข้าร่วมกับ
ไปกับผู้ชายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือ ทาง World Snooker ค่ะพยายามที่จะผลักดันกีฬาสนุกเกอร์ของผู้หญิงให้ทั่วโลกได้รู้จักมากขึ้นค่ะเขาก็เลยเพิ่ม
ครับ
พื้นที่ให้ผู้หญิงอะค่ะเข้าไปเล่น เก็บคะแนน ranking ของผู้ชายอะค่ะที่เป็น World Snooker Tour
ครับ ครับ
ฤดูกาลหนึ่งก็คือ2ปีใช่ไหมคะก็เพิ่มให้ปีละ2คนค่ะ
ครับ อื
ก็
ม
2คนที่ผู้หญิงนะคะที่จะได้ไปเล่นร่วมกับผู้ชายนะคะก็จะต้องเป็นแชมป์โลกค่ะ
คือหนึ่ง ปัจจุบัน
แล้วก็เป็นอันดับ ranking ที่ดีที่สุดของโลกของผู้หญิงใช่ค่ะ
มือหนึ่งของโลกใช่ นั่นหมายถึงว่าแชมป์โลกอาจจะไม่ใช่มือหนึ่งของโลกก็ได้
ครับ
เช่นไปยูโรใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าปีนี้ก็คือมีเรามือหนึ่งของโลกกับไปยูโร
มีหนูค่ะกับไปยูลูค่ะ
อ่าลีแอน
เรียนอีเวน
เวนดี้
แล้วก็อึ้งอองยี
องยีไม่ได้เล่น
อึ้งองยีได้เล่นค่ะ
ได้เล่นเหรอ
คือต้องบอกก่อนว่าด้วยฤดูกาล2ปีที่หนูบอกอะค่ะด้วยปีแรกอะค่ะหนูเข้าไปพร้อมกับไปยูรูอยู่แล้วเท่ากับหนูมีอีก1ปีที่เรามีโอกาสได้เล่นต่อ
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าปีนั้นหนูได้แชมป์มันไม่ได้หมายความว่าหนูจะสามารถต่อไปได้อีก2ปีนะคะคือเราต้องเล่นให้จบฤดูกาลหนึ่งก่อน
แล้วมาคิดคะแนนกัน
คือจบเป็นฤดูกาลฤดูกาลไปอะค่ะ
อ๋อเราใช้สิทธิ์เดิมไม่ได้
ใช้สิทธิ์เดิมไม่ได้
ก็คือเรายังมีเหมือนวีซ่าอยู่เหลือปีหนึ่ง
คือ ใช่ค่ะเหลือวีซ่าอีกปีหนึ่งแต่ว่าถ้าเราได้แชมป์โลกที่เรายังเหลืออีกปีหนึ่งเราไม่สามารถต่อไปเป็น3ปีได้
หรอ
เราต้อง จบฤดูกาลนั้นก่อน แล้วก็ต้องไปทำฤดูกาล
มาคิดคะแนน ไปทำผลงานต่อ
เอามันไม่เหมือนฝากแบงก์เหรอเอาเงินฝาก
หน้าใหม่ ไม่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 ค่ะ
<laughs> แล้วเบิกออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือน
ใช้อ่ะเออทำไมพี่ต้น
ค่ะ
เขาเพื่อต้องการให้นักกีฬาเนี่ยได้แข่งขันตลอดเวลา
ทำไมอย่างนั้น
ใช่ ใช่ใช่ก็เท่ากับว่าอย่างปีเนี้ยค่ะหนูเหลืออีก1ปีกับไปยูรูอะค่ะ
active active ครับ ครับ
ครับ
เท่ากับก็จะเป็นคนที่เป็นแชมป์โลกก็คือไปอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าเขามีสิทธิ์อยู่ใน
ครับ
ทัวร์อยู่แล้วอะค่ะเท่ากับเป็นอันดับที่ดีที่สุดของผู้หญิงสองคนค่ะก็จะเป็นเลียนอีแวนส์กับอึงองยีค่ะ
อืม อืม
ครับนี่ก็ถือว่าเขาจะให้นักกีฬาหญิงเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าไปแข่งขันปะทะกับ่ผู้ชายเพื่อจะสร้างกีฬาสนุกเกอร์หญิงเนี่ยให้มันบูมไปทั่วโลก
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมว่าท่านผู้ชมอ่ะ
อืม
ไม่ใช่หลายท่านนะแทบทุกท่านผมว่าไม่รู้สิ่งนี้นะผมก็ไม่รู้ขนาดอยู่ในวงการพี่ต้องรู้ไหม
อืม ใช่ ไม่รู้ครับเนี่ยเพิ่งรู้ครั้งแรกเหมือนกัน
มีการแบ่งอ่ะเรารู้แค่ว่าร่วมกับผู้ชายแต่เราไม่รู้ว่าเขาใช้สิทธิ์อะไร
อืม ถูกต้องเขาใช้หลักเกณฑ์อะไร
ค่ะ อ่
หลักเกณฑ์อะไรแม้
นะ
า
กระทั่งผมยังลืมเลยว่าเอาเหมือนฝากแบงค์ไว้
ไม่ใช่
ไม่ไม่ค่ะ
ได้แชมป์โลกปีนี้ไว้อีก2 ปีกูใช้ได้ใช้
ไม่ได้
ไม่ได้
สิทธิ์อย่างนี้อ๋อไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อืม
อ๋อไม่เหมือนฝากแบงค์เนาะ
ค่ะ
โอเคทีนี้มาพอรายการอาชีพเนี่ย
ต้องคัด
รายการสกอตติช
ออสกอตติช
ไม่น่า
สกอตติชครับขออภัยครับ
สกอตติชก็ได้รองแชมป์ค่ะได้รองแชมป์แพ้เรียนอีแวน 4-2ค่ะ
รองแชมป์ เป็นไง ใช่เดี๋ยววกกลับมานิดนึงย้อนกลับนิดเดียวก็คือว่าแต่ละรายการของอาชีพเนี่ย
ค่ะ
จำนวนผู้เล่นเยอะไหมครับ
ของผู้หญิงเหรอคะ
ใช่ครับ
อืมที่เข้าไปเล่น
ถ้าอยู่ในแถบยุโรปโดยส่วนใหญ่อยู่ประมาณ30
ส่วนใหญ่สมัคร
ถึง 40 คน
โอ
ว้าว
้ไม่น้อยอาจารย์
เยอะนะคร่
นาจะ
เยอะนะ
ับผม
ประมาณใช่
ครับ
เดาว่าน่าจะ16
ค่ะ
อื
24
ม
แต่ว่าล่าสุดอะค่ะที่เราได้ไปแข่งที่จีนนะคะ
ครับ
เป็นรายการชิงแชมป์โลกค่ะ
ครับ
อืม
นักกีฬาผู้หญิงอยู่ที่ประมาณ70คน
โอ้โหคูณสอง
ถึงแน่
คือต้องบอกว่าด้วยความที่
อะนะ อืม
นักกีฬาผู้หญิงไปเล่นกับผู้ชายเยอะขึ้นแล้วเรามีรายการแข่งขันมากขึ้นนะคะ
มากขึ้น
ทำให้นักกีฬาผู้หญิงสนใจมากขึ้น
ตื่นตัว
เห็นได้มากขึ้นใช่
อืม ตื่นตัวแล้ว
เห็นโอกาส
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อนาคตน่าจะเพิ่มขึ้น
ผมว่าอนาคตเนี่ย <laughs> นักกีฬาหญิงเนี่ยจะดีกว่านักกีฬาชายนะประเทศไทยนะ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะประเทศไทยเพราะว่าถ้าเราจะไปหวังเหมือนต๋องสิทธิ์ชอยเหมือนอะไรในที่อดีตที่อาจารย์เคยทำมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
น้อยแล้วผมว่าน้อยแต่นักกีฬาหญิงเนี่ยเราน่าจะอยู่ใน
ฮะฮะ
top 10 top 5 ได้หมด
ท็อป
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ อยู่ที่การพัฒนา
ใช่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะถ้า World Snooker นะครับหรือแม้กระทั่งสมัครเล่นเนี่ยฮะ
อืม
สามารถให้ติดสปอนเซอร์ได้เหมือนกีฬาอื่นเนาะติดทั้งตัวเงี้ย
เหมือนมอเตอร์ไซค์ที่เขาแข่ง MotoGP
ติดไว้10
เนี่ย
ตัวเงี้ย
10 ตัว20ตัวข้างหลังก็ปิดได้ถูกไหมหน้าผงหน้าผากก็แปะเข้าไปสินะฮะ
ใช่ใช่ ถูกต้องแล้ว ใช่แล้วที่คุยกันนะฮะนอกรอบว่า
เออ
ต่อไปนักกีฬาอาจจะไม่ ค่อยแคร์แต่เรื่องเงินรางวัล
ใช่
ครับ
ถูกไหมฮะ
สปอนเซอร์สำคัญที่สุด
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
นักกีฬาสามารถทำเงินได้จากสปอนเซอร์
ถูกครับ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นขออนุญาตยกตัวอย่างดิงยิงฮุยไม่ใช่มือหนึ่งของโลกไม่เคยได้แชมป์โลก
อืม
แต่ปัจจุบันข่าวว่าสปอนเซอร์มากที่สุดในโลก
สปอนเซอร์เพียบ
มากค่ะเยอะมาก
ใช่
ถูกไหมฮะเฉพาะยี่ห้อโต๊ะ
นะฮะ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มหาศาล
ก็อะไรนะไปอะไรยี่ห้ออะไรนะ
อืม
ซิ่งไป
ชิงไป
ซิงไปเนาะก็ปีหนึ่งก็เนาะเยอะแล้ว
นะฮะ
นี่รายการต่อมาเป็นWomen Master
อืม
ค่ะ
เป็นไงครับ รายการนี้เล่นที่ไหนนะฮะ Women Master
Women Master
จำเมืองได้ไหม
หนูคิดว่าน่าจะเป็นแถวแถวลอนดอนค่ะ
นั่นคือครับ
อืม
แถวลอนดอนเนาะ ลอนดอนมันก็จะมีสนามแข่งของอะไรที่แข่ง UK Championship อะเมื่อก่อน
UK Championship น่าจะเป็นคล้ายๆเหมือนมิลตันคีนหนูไม่แน่ใจ
ใช่ประมาณนั้นอืม
อืม
ใช่แต่ของผู้หญิงมันจะเป็นต้องบอกก่อนว่ารายการของผู้ชายค่ะการ qualify เขาจะมี hall แล้วก็ไปตั้งโต๊ะใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
แต่รายการของผู้หญิงด้วยคู่แข่งขันน้อยแบบว่า
ไม่เยอะ
คนร่วมแข่งขันน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ของผู้หญิงอาจจะยังจัดอยู่ใน Snooker Club อยู่
แสดงกันคลับซูเปอร์คลับ
ในคลับอยู่เข้าใจ
ในคลับอยู่ใช่ใช่
คลับที่ใหญ่พอสมควรนะ
ใช่
ค่ะค่ะก็แต่ก็ต้องมีมาตรฐานในระดับหนึ่งที่
แน่นอน
อืมอืมไม่เล็กๆอืม
ไม่ใช่แบบว่า ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่โตไหลเป็น
ใช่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 ทาง
น้ำ
World Women เขาก็ได้ไปดูพื้นที่
เออ
อ
ดูสถานที่แข่งขันืไว้ให้
ครับ
ม
อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รายการนั้น ได้แชมป์เนี่ยใช่ไหม ชนะองยี
ชนะองยีใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ชนะนิดหน่อยฮะซูซี
ถ้า
4-0ครับ <laughs> แล้วเขามีมาตรฐานไหมว่าจำนวนเฟรมที่เล่นเท่ากันหมดไหมหรือยังไง
อืม
จำนวนเฟรมอ่า
รอบชิงรอบแรกรอบอะไร
คือ ถ้าเป็นรายการของผู้หญิงอะค่ะ รายการของผู้หญิงเก็บคะแนน ranking นะคะ
ครับ
อืม
อยู่ที่รอบสี่คนจะเป็น best of seven ค่ะ4ใน7
อ่าฮะ
ค่ะ จนถึงรอบชิง และถ้าเป็นรอบ16รอบ8อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะอยู่ที่3ใน5
อ่าเป็นระบบน็อกเอาท์หรือว่าพบกันหมดนะแบ่งสายแบ่งกลุ่มได้ไง
แบ่งสายไหมหรือว่ายังไง
ของผู้หญิงจะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือจะมีรอบแบ่งกลุ่มเหมือนกันค่ะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าด้วยเขาจะมีโควต้า ให้กับคนที่เป็นแชมป์โลกกับคนที่เป็นแชมป์เก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตัวยืน
ใช่เป็นตัวยืนอยู่ในรอบน็อกเอาท์
ตัวยืนไว้
อ่าฮะครับก็ผมก็โอเคนะแฟร์นะ
ใช่
ก็ดีก็ดีครับ
เพราะว่าการที่จะได้แชมป์หรือแชมป์เก่า แชมป์ไม่มีคำว่าฟุกนะ
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
อย่างน้อยก็เอาตัวแม่เหล็กเนี่ยเข้าไปวางไว้
ใช่ใช่
ถูกต้องอ่
ในรอบน็อกเอาท์เพราะไม่
ค่ะ
า
งั้นเดี๋ยวไปรัดคัดแบบว่าระบบ round robin มาอาจจะแพ้ตกรอบจะทำให้งานปล่อยก็ได้
เออ หลายคนก็แบบพูดแบบตัดเพราะเอ๊ะทำไมเด็กคนนี้ได้ตัวยืนเฮ้ยคุณอยากได้ยืนคุณก็เอาแชมป์มาดิ
อืม คุณเอาแชมป์มาใช่ถูกต้อง
อ่าใช่ไหมผมว่ามันแฟร์นะ
แฟร์ครับ
ผมเห็นด้วยนะระบบอย่างนี้เพราะ
แฟร์
ค่ะ
อย่างน้อยต้องไปนั่งอะไรอ่ะ
ไป qualify ไปคัด
คนถ้าเกิดว่า
ไม่
อืม
คนที่ได้แชมป์เนี่ยเขาไม่ป่วยอะไรผมว่าเขาก็เข้ารอบอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่
มาตรฐานฝีมือเขาเนาะเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ต่อมารายการที่ มาปี 2023 ละที่พูดมาเนี่ยฮะปี
อืม
2022 นะ <laughs> เราจะไล่เป็นปีนะ
นี่ห้าตอนแล้วนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่มาปี 2023 นะครับที่เบลเยียม
ค่ะ
แหมรายการ
อะไรเอ่ย
ที่เมือง
เบลเยียมเป็นรายการ
บรัสเซลไหมที่บรัสเซลเลยป่ะ
ไม่ไกลจากบรัสเซลส์มากค่ะเป็นบรูช
อืมผมเป็นที่ของประเทศนิดเดียวไม่ใหญ่เนาะ
อืม อืม
ฮะก็เป็นไงครับผลการแข่งขัน
ได้แชมป์ค่ะ
โอ้ยแล้วคุณ
ได้แชมป์
ไปชนะเจ้าที่เขาเลยนะฮะอยู่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
น
ดีแจนนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ะ
โอ้ชนะเยอะด้วย4-1
4-1
อ๋อ
อืม
ไม่ธรรมดานะฮะถ้า
อืม
ค่ะ
คุณไปขยี้เขาถึงในถิ่นเลยนะอยู่ดีแจน
ถึงถึงถ้ำเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเขาลาเขาเดี๋ยวก็จะมาแก้แค้นเรานะเออเราจัดนะตรงนั้นเนาะแล้วเป็นไงฮะเออ
<laughs>
ลืมถามไหมพี่ต้น
นั่นไงอาจารย์
ถามหน่อยที่ผ่านมาก่อนถึง2023เนี่ยมันมีรายการไหนที่แบบ
ค่ะ
จะเรียกประทับใจมันก็
อืม
มันดู เฝือๆรายการที่แบบที่มันท้าทายที่มัน
ครับ มันยากยากท้าทายแล้วมันตื่นเต้นกับสำหรับเราอ่ะมีอะไรไหม
สำหรับหนูถ้าก่อน 2023 ก็จะเป็นรายการชิงแชมป์โลกผู้หญิงค่ะที่ได้แชมป์โลกมา
อืม
เพราะว่าทำไมถึงมันท้าทายเพราะว่าด้วย
อืม
อืม
รอบชิงอะค่ะตามเฟรมจริงๆคือหนูตามเขา3-5 เฟรมค่ะ
ตามใครเอ่ยวันนั้น
คือ เวนดี้แจนค่ะ
อืม
คือรอบชิงเราแข่งระบบ6ใน11อะค่ะ
ครับ
แล้วด้วยสกอร์เฟรมเราตามเขา3-5ก็คือเขาขึ้นแท่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
มันเลยทำให้เราต้องค่อยๆโฟกัสแล้วก็รวบรวมสมาธิทุกอย่างไปทีละเฟรมทีละเฟรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆเก็บ จนเสมอมา5เท่าแล้วก็มาชนะเขาในเฟรมชิง
อืม
ใช่ชนะ 6-5
โอ้โห อื
ใช่
ม
ที่ประเทศเลยนะตอนนั้นเออ
อังกฤษค่ะอังกฤษ
ออกที่อังกฤษอันนี้คือถือว่าเป็นอะไรที่แบบ
อังกฤษ
ที่เรารู้สึกว่า
เหนื่อย ประทับใจกับตัวเอง
มันประทับใจเพราะว่าเราสามารถกลับมาได้แชมป์ด้วยแล้ว
อืม
ถูกถูก
มันเป็นแชมป์ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของหนู
อื
ใช่
อะค่ะ
ม
เป็นแชมป์โลกครั้งแรกด้วยป่ะ
แล้วก็ แชมป์โลกครั้งแรกใช่ค่ะ
อืม
อะไรที่เป็นครั้งแรกอะไรที่ใหญ่ที่สุด มันสำคัญเสมอ
มันจดจำนะ
สำคัญ
ใช่มั
ใช่ใช่ใช่
จดจำ
นเป็นตาตึงอ่ะแล้วโดยเฉพาะ
อืม
ตามหลังมาชนะเนี่ยมัน
อืมมันยากนะ
เขาเรียกอะไร มดตัวเท่าช้าง
อืมใช่
<laughs> ค่ะ
คุณคิดดูนะ เขานำคุณได้มันมีสองอย่างใช่ไหมสามอย่างแล้วหนึ่งเขาแทงดีมาก
อืม อืม
สองสองเราไม่ได้แทง
เราห่วย อ่า
ค่ะ
นะกับสองคือ เราแทงแย่มากเขาแทง
ค่ะ
ธรรมดา
อ่า
ใช่ไหม
เราต่ำกว่ามาตรฐาน
ใช่ใช่เนาะมันมีไม่กี่อย่างใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ถามนะวันนั้นที่เขานำ6 5 5 3น่ะ
5-3
นึกว่าแพ้ยัง
เขาดีมากจนไม่มีโอกาสหรือว่าเรา drop มาหน่อย
เขาดีในมาตรฐานของเขาอยู่แล้วค่ะด้วยทั้งทัวร์นาเมนต์ของเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ครับ
แล้วก็บวกกับเราที่เหมือน มีความตื่นเต้นมีความกดดันใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นเพราะเป็นครั้งแรกที่เขาชิง
อืม
เราก็มองว่า เรายังควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นยังได้ไม่ดีเท่าไหร่อะค่ะแต่พอเราได้สติตั้งหลักได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็ค่อยๆโฟกัสไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะทำให้
ไม่ดี อืม
อืม
เขาก็เริ่มแทงได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วรายการไหนครับที่ คิดว่าเราแบบอันนี้คือประทับใจตัวเองเพราะนำมา
อ่าประทับใจ และรายการไหนที่เสียใจที่สุด
ค่ะ
สำหรับตัวเองที่แบบแม่ฉันพลาดไปฉันจริงๆต้องชนะนะแล้วกลับไปนอนไม่หลับเงี้ยมีรายการไหนไหม
มีค่ะมี
เออพูดเลยรายการอะไร
เป็นถ้าเป็นณปัจจุบันนะคะ
อ่า
เป็นรายการชิงแชมป์โลกล่าสุดที่แพ้ไปยูรู 6-4ค่ะ
โอ้
อันนั้นรู้สึกว่าเป็นรายการที่คาดหวังมากๆกับปีนี้ก็คืออยากได้แชมป์โลกสมัยที่สองด้วยแล้วก็
อืม อืม ครับ อืม
คาดหวังกับรายการนี้มากๆเราก็ซ้อมเตรียมตัวอะไรอย่างดีค่ะ
อย่างดีแล้ว
แล้วด้วยวันนั้นนะคะตามเฟรมจริงๆเราเป็นต่อเข้ามาอยู่ตลอดด้วย
อืม ใช่เรานำมานะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วพอเราเหมือนโดนแซงในช่วงจังหวะสุดท้ายอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกเสียดายแล้วก็ผิดหวังกับ
อืม อืม อืม
วันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
เครื่องช็อตไปดื้อๆเลยใช่ไหม
ก็นิดนึง <laughs> ใช่ใช่
นิดหนึ่งนอนไม่หลับใช่ไหมเป็นหลังจากแพ้ไปแล้ววันนั้น
คือนอนไม่หลับไหมมันมีความรู้สึกเหมือน
อืม
ถ้าทุกคนได้ดูนะคะหรือได้ย้อนไปดูนะคะจะเป็นลูกชมพูที่หนูแทงแล้วไปขาวเปลี่ยนนะคะ
อืม ครับ อืม
มันเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว่า จริงๆเราพอจะคาดเดาตรงนั้นได้อยู่แล้วแต่ทำไมหนูถึงเล่นแบบนั้นเพราะว่าณ
อ่า
ความกดดันตรงนั้นณความตื่นเต้นตรงนั้นการแทงออกมาให้ธรรมชาติที่สุดมันคือสิ่งที่มันง่ายที่สุด
อืม
แล้วมันเป็นจังหวะที่ขาวิ่งไปเปลี่ยนอะค่ะมันเลยทำให้หนูเสียดายมากๆใช่
อื ม
พอเข้าใจไหมฮะคำที่
โอ้โห
เป็นคำคมนะประจำวันนะคือแทงธรรมชาติที่สุดเนี่ย
ใจมันหักอ่ะ
มันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด
อืม
พี่ต้นเข้าใจไหมฮะ
อืม
ขออนุญาตขยายนิดนึง
อ่าขยายนะขยายนะครับ
แทงธรรมดาที่สุดธรรมชาติก็คือหนึ่งไม่มีใช้การใช้เทคนิคเช่นการไซส์การสกรู
อืม
อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใช้เทคนิคคือแทงธรรมชาติที่สุดแต่เผอิญ
อืม
เนาะ
ด้วยแนวของขาวอะค่ะมันมีโอกาสที่จะวิ่งไปเปลี่ยนอยู่
ขาวมันไปอย่างนั้น
ใช่
อืม
แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ตรงนั้นเนาะตรงนี้สำคัญนะเพราะว่าอ่ะมารายการต่อมาก็เป็นUS
เนอะ
Women Open
ค่ะ
เนาะก็รายการนี้ก็ แชมป์
แชมป์ค่ะ
ชนะองยี
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ ต้องบอกท่านผู้ชมนิดนะว่า ไม่ใช่ว่านักกีฬาหญิงจะมีองยี <laughs> ลีอะไร
เรียน
ลีแอน
เวนดี้แจน
มิงใบพัดไม่ใช่นะมันมีเยอะกว่านั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะค่ะ ค่ะ
เหมือนพวกเขาเหล่านี้รวมทั้งน้องมิงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น
อืม
top four นะครับ
ค่ะ
ที่วนเวียนเจอกันอยู่
ซึ่งอยู่แนวหน้า
ใช
ครับ
ขอ่งนักกีฬาอาชีพหญิงนะครับ
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวหลายท่านจะฟังแล้วงงเอ๊ะทำไมมันวนเวียนอยู่แถวนี้
<laughs>
วินนี่แจนอองยี
นี่คือเราหัวกะทิมาไงฮะ
ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีใบพัดด้วย
ใช
อืม
มีลาจากอินเดียจากหลายๆท่านนะ
่ ค่ะ
นักกีฬาจากออสเตรเลียสมัยก่อนยังเล่นอยู่ชื่ออะไรนะ
ค่ะเจสสิก้าวูด
เจสสิก้าวูดนะก็แทงใช้ได้
ใช
รีเบค่ก้าอังกฤษก็มี
ริเบคก้าใช่ค่ะ
อังกฤษมีหลายหลายท่านไหมหลายคนไหม
อังกฤษที่หนูมองก็จะมี เรียนนิแวนส์อันดับหนึ่ง
อืม
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็มีรีเบคก้าค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีเทสซ่าค่ะอันนี้ก็เคยเป็นแชมป์โลกของผู้หญิง
อืม
ก็ยังมี
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคะยังมีไฟ
ที่อยากจะเล่นอยู่มีไฟอยากจะเล่นอยู่
อยู่ค่ะ ใช่คือแบบว่ายังมีทักษะลูกเกมยังโอเค
อืม อืม
เดี๋ยวมีอยู่คนหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดไม่รู้อายุยังที่เป็นน้องของอลิสันฟิชเชอร์
อยู่
นามกุลฟิชเชอร์มีไหม
หนูเคยได้ยินอยู่ค่ะแต่ว่าเหมือนเคยมีชื่อในแต่หนูไม่ได้เจอแล้ว
อ่าเลิกไปยัง อ๋อน่าจะ
ค่ะแต่ว่าเคย
อืม
เลิกไปแล้ว
มีชื่ออยู่ในถ้วยแชมป์โลกค่ะใช่ใช่ใช่
ใช่ก็แทงพอใช้ได้นะ
อืม
รายการออกมาอันนี้ผมจดมาที่อะไร รอบสี่แพ้ใบพัด2-5รายการอะไรนะ
อ๋ออันนี้เป็นรายการชิงแชมป์โลกปี2023ค่ะ
แค่นี้
อืม
อ๋อ 2023นะครับ
อืมแพ้ใคร
แพ้
แพ้ใบพัดค่ะ
ใบพัด แล้วปีนั้นใบพัดเข้าชิง
แพ้ใคร
อ๋อปีนั้นใบพัดได้แชมป์โลก
ชนะไหม ว้าวเนาะก็
ใช่
เออ
ไม่เป็นไร
ใช่ใช่
นะฮะ
ผัดสมบัติผัดกันชมนะให้เพื่อน
นะฮะแม่เรื่องราวนี่บอกเลยครับว่าเข้มข้นนะฮะทุกอนูแล้วก็บอกเลยครับเวลาเราเนี่ยแม่มีกระชับจริงๆไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าใน
<laughs>
EP ต่อไปกลับมาพบกับน้องมิ้งสระบุรีกันต่อช่วงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ